รัฐมนตรี DES ย้ำขอศึกษาบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายก่อน ชี้ไทยต้องปรับตัวตามเทคโนโลยี แม้มีการรณรงค์ให้เลิก แต่คนสูบในประเทศยังมีเกือบ 10 ล้านคนนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES กล่าวถึงกรณีการสนับสนุนบุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายว่า เครื่องยาสูบที่เป็นไฟฟ้าถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่ง 67 ประเทศทั่วโลกมีการยอมรับบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว เพราะถือว่าเป็นยาสูบที่มีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่จริง บุหรี่ไฟฟ้าจะมีสารพิษน้อยกว่า เพียงแต่ในประเทศยังไม่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งเรื่องนี้กำลังศึกษาข้อกฎหมายว่าติดขัดเรื่องอะไร เพราะหากทำให้เป็นสิ่งถูกกฎหมายได้ จะสามารถลดอันตรายให้กับผู้สูบ เพราะบางคนไม่สามารถเลิกบุหรี่ได้ แม้จะมีการรณรงค์ให้คนเลิกสูบบุหรี่ก็ตาม แต่ในปัจจุบันเหลือคนสูบบุหรี่อีกเกือบ 10 ล้านคน ดังนั้นหลายประเทศจึงยอมรับว่าหากเรามีบุหรี่ไฟฟ้าจะสามารถลดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนได้มากกว่า ซึ่งเรื่องนี้ต้องขอศึกษาข้อกฎหมายก่อน นอกจากนี้ปัจจุบันทราบว่าโรงงานยาสูบและผู้ปลูกยาสูบเองก็มีรายได้ลดลงเนื่องจากคนนิยมไปสูบบุหรี่นำเข้าหรือบุหรี่ที่ลักลอบนำเข้ามา ดังนั้นถ้าสามารถเอายาสูบที่ปลูกในประเทศมาผลิตบุหรี่ไฟฟ้าได้ จะสามารถแก้ปัญหาให้กับโรงงานยาสูบและเกษตรกรได้ รวมทั้งส่งออกได้ด้วย อยู่ที่ว่าจะสามารถปรับตัวตามเทคโนโลยีได้มากน้อยแค่ไหน สุดท้ายถ้าเราไม่ปรับตัวตามเทคโนโลยีก็จะเกิดปัญหาภายในประเทศและเสียหายในอนาคตได้